สุ่มเพศรองหรอไม่เอาไม่สุ่ม
ยินดีด้วยคุณได้เป็นโอเมก้า
โอเมก้าหรอก็บอกแล้วว่าไม่สุ่มไง
แต่กูจะสุ่มมึงจะทำไหม
เออช่างมันเธอจะไปบอกใครเนี่ยว่า เราเป็นโอเมก้า บอกพี่ดีกว่า ตัดภาพมาที่ห้องพี่ สวัสดีครับพี่ฟ้า
ว่าไงไอ้น้องพี่
คือพี่ได้สุ่มระบบรองเพศไหม
สุ่มสิ
พี่ได้อะไรหรอครับ
พี่สุ่มได้คาปิบาร่ากับเบต้า
ส่วนผมได้โอเมก้าจะร้องไห้
ไม่เป็นไรหรอกน่าไปเล่นบ้านเพื่อนพี่ด้วยกันไหม
ไปก็ไปครับพอดีจะได้ไม่เครียด
งั้นเราไปกันเถอะ
ตัดภาพมาที่บ้านเพื่อนพี่
นี่พวกเรามาครบยัง
ยังฟ้าได้ยินว่ากำลังมา
นั้นไงละมานั้นละ
ไว้วันนี้อีฟ้ามากับผู้ชายซะด้วย
ฟ้าเธอพาใครมาเหรอ
โอ้ยทุกคนนี้น้องชายเราเอง
น้องชายจริงๆเหรอ
จริงสิพ่อแม่เดียวกัน
ใช่ครับผมเป็นน้องชายแท้ๆของพี่ฟ้า
โล่งอกไปทีนึกว่าพาแฟนมาแนะนำตัว
จะมีแฟนได้ไงก็รอคนแถวนี้อยู่
พอเรามาแนะนำตัวให้น้องรู้กันดีกว่า
ผมชื่อโอป้า 21 ปี
ผมชื่อเป็ดอายุ 21 ปี
ฉันชื่อกุ๊กกิ๊กอายุ 21 ปี
ผมชื่อเจมอายุ21ปี
ผมชื่อปีโป้อายุ 18 ปี ยินดีที่ได้รู้จักนะพี่ๆทุกคน
ทำให้น้องเขาหน้าตาจังหวะ
ฉันคงไม่ต้องแนะนำตัวเองนะ ทุกคนคงจะรู้หมดละ555ว่าแต่ทุกคนสุ่มเพศรองได้ อะไรกันเหรอ
พวกผู้ชาย3คนนี้ได้อัลฟาหมดเลย ส่วนเราได้เบต้า
เราก็เบต้า
แล้วบีโบและได้อะไรกันก่อ
คือผมได้โอเมก้า
ไหนๆเราก็มาคบกันละมาเล่นเกมดีกว่า
ได้เลย เต็ง
พูดอะไรกันเนี่ย ไปเล่นเกมกัน
2 ชั่วโมงผ่านไป
สนุกมากเลยวันนี้
ใช่แต่เห็นเหมือนคนแถวนี้จะติดน้องเธอมากไป
ใครหรอ
จะใครก็3คนนี้ไงตัวติดตลอด
ก็พวกเราเป็นหุ่นน้องนี่หว่า
ใช่
อย่าให้รู้นะจะชอยน้องตู่ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ
ตัดภาพมาที่ห้องปีโป้ทำไม่รู้สึกจังเวลา3คนนั้นมาใกล้ ช่างมันเถอะนอนดีกว่า ฮัลโหลปีโป้รับสายครับ
สวัสดีพี่โป้นี่พี่เจมเบียงนะ
อ๋อแล้วพี่ได้เบอร์ผมจากใครนะ
พี่คงน้องนั้นละ
แล้วพี่มีอะไรหรอครับ
คือพี่นอนไม่หลับก็ข้างใส่ด้วยได้ไหม
ได้ครับผมก็นอนไม่หลับ ใครชอบช่วยกดติดตามด้วยนะ โปรดติดตามตอนต่อไปทุกคนคิดว่าใครจะได้คู่กับปีโป้